โอ้โห โอ้ my god โกรธมากอ่ามีการเหยียบหัวอีก เออคิดแล้ว อ้าวสวยแล้วเอ้ยกระสุนหมด โอ้โห เอ่อ วัดเหลือเราสองคนใช่ไหม คิดแล้ว แป๊ว โอ้ เอื้อ เอื้อโอ้ my god โอ้โหแหกปากลั่นเลยทีนี้ <laughs> แหมเอฟเฟกต์นี่สุดยอดจริงๆเพลงที่เข้าเกมนะครับรู้สึกว่าน่ารักมุ้งมิ้งนะแต่พอเข้าไปในเกมปุ๊บนรกแตก <laughs> เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับโหมดที่ชื่อว่า วี เอส Tricky นะครับแต่เป็นเวอร์ชันสีน้ำเงินนั่นเองนะครับว้าทุกคนเห็นไหมปกติมันจะเป็นสีแดงหมดใช่ไหมเออดูสิดูเหมือนว่า Tricky ไปย้อมผมมา <laughs> ทุกคนลองฟังเพลงดูนะ น่ารักไหม เออไม่น่าเชื่อว่าข้างในนี้จะแบบนรกแตกอะ <laughs> เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ว้าว Madness Friday Night Funkin' นะครับผมโอ้โหดูแบบโหดเหี้ยมมากอะเออฝั่งซ้ายนี่คือแม็กนะครับแม็กนี่เป็นนักฆ่าหรือเปล่าอ่าโอเค โอ้โหเอฟเฟกต์ my god นี่ฟันหรือว่าดอกบัวเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นเวอร์ชันสีแดงนี้แบบน่ากลัวมากนะแต่ว่าสีน้ำเงินนี่รู้สึกว่าแบบมุ้งมิ้งคืนนิดนึงที่ไหนสักแห่งในเนวาดา แงะ เครื่องหมาย เออ ใครเอ่ย นายไปย้อมผมมาเหรอเอาบอยเฟรนทำไมเหงื่อแตกอะ <laughs> เอาแล้วตื้อตื้อ เออเออเยอะเยอะเยอะ โอ้โหชี้หน้าด่าครับชี้หน้า <laughs> เราทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่านาย เออ ชี้หน้าด่านะครับจังหวะนี้ เออ พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห ยากนะเนี่ย <laughs> แล้วเพลงต่อไปนี่เป็นยังไงอะ <laughs> เออ อ่าฮะ อือโอ้ เออเฮ้ยรู้สึกว่าเห็นฟันของ Tricky หรือเปล่า เหมือนจะเห็นนะ พี่ดูไม่ทัน พี่ตั้งใจอยู่ตอนนี้ เออเออเออ อ่ะฮะ โอ้โห โอ้โห โกรธอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อ โอ้โห เวลาซ้ำๆเนี่ยมันจะกดยากนะครับ เออเหมือนสองคนแบบยืนด่ากันอะ <laughs> โอ้โห my god ฟังไปแบบเพลินๆนะครับผม โยโยโย อื้อหือหลุดเยอะมาก เหมือนกับว่ามี มีมีมีคำดาขึ้นมาด้วยนะ อ้าวจบแล้วเหรอ เฮ้ยนายแม็กมาแล้วนั่งกระบะข้างหลังอะเฮ้ยโห Tricky กำลังจะตีเราปะเนี่ยโอ้โห ดีนะเขามาช่วยไว้ ปัง <laughs> สลบเลยสิโอ้ โอ้ my god อย่าบอกนะว่า หน้ากากหลุดแล้ว นาย
Three, two, one.
<laughs> โอ้ทำไมโล่งอย่างเงี้ย โอ้โหไอ้ Tricky มันน่าเกลียดอย่างนี้นี่เองโอ้เป็นตัวตลกนั่นเองนะครับผม ดูชุดก็ใช่นะโอ้ ตายแล้วตายแล้วตั้งใจตั้งใจทุกคน โอ้โห ไม่ได้หายใจเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห <laughs> รู้สึกว่าฉากนี้แบบมืดขึ้นนะ เออ หลุดนิดนุ่ง สู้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  โอ้โห ไอไอคำดานี่ ไอคำที่ขึ้นมานี่คืออะไรอ่ะ mistake mistake <laughs> หลุดหรือว่าไงเนี่ย เออเออ โห รัวมากครับจังหวะนี้ เออ โอ้โหร็อกร็อกร็อกแนวร็อกเลย โอ้โห <laughs> เออ โอ้โห จัดไปครับจัดไป โอ้โหอุ้ย เฮ้ยเราต้องห้ามกดใช่ไหมไอ้สีน้ำเงินดำๆอ่ะ ขึ้นมาไหมอ่ะ โอ้โห <laughs> โอ้ อือหือ อืม เออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิโกรธมากโกรธมากจังหวะนี้ <laughs> บอยเฟรนสู้ๆนะ เอาแล้วเอาแล้วมีสามเพลงใช่ไหม ติดิง เฮ้ย แกจะไม่ได้ฆ่าเจ้าอ่ะเดี๋ยว แกจะไม่ได้ฆ่าเจ้าตัวตลกหรอก แต่ตัวตลกจะฆ่าแกแทน ตายละ เอาเอา สวยแล้วสวยแล้ว โอ้โห อ้วกหรือว่าไง <laughs> เจ็บคอทั้งนานใช่ไหม เอ้า หายไปแล้ว เฮ้ยเดฟเฟนเยี่ยม เอ้สู้ๆ เปล่าข้างบนอะฮะ What โอ้โห เออ โอ้ยตายแป๊บ อุ้ย ทำไมทำไมแจ็คกี้มันขี้ โอ้โห ปล่อยพลังแล้วนะฮะจังหวะนี้ อ้าวมืดมา โอ้โห โอ้ my god โอ้โหแหกปากลั่นเลยทีนี้ ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้ โอ้ ก็บอกว่ามา โอ้โห ไอคนยิงอยู่ตรงนั้น <laughs> ดูตัวเราสิเล็กมาก เออ เออ ได้อยู่ครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตายแน่งานนี้ มาครับมาครับ เออเออสั่นสะเทือนโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วห้ามกดนะห้ามกด เออ โอ้โห โอ้ my god ทุกคน <laughs> บอกเลยว่าไม่ได้หายใจนะฮะจังหวะนี้ ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้โดนนี่ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอโทษขอโทษ โอ้โห โอ้ my god โอ้เออ เออ my god my god my god บอกเลยว่าเพลงมันดีนะ <laughs> กดผิดชีวิตเปลี่ยน เออ โอ้โหก่อนจะได้คลิปนี้นะครับประมาณสิบวันได้ <laughs> Tricky Tricky ไม่ทราบว่านายไปโกรธอะไรมานะ บอกเลยว่าเป็นเวอร์ชันที่ โคตรยาก โอ้โห <laughs> ตาลายครับตาลายครับ เพลงดีแต่ว่าตาลายไปนิด เออ เอาหยุดทำไมอ่ะ <laughs> เหมือนแบบเหนื่อยอ่ะดูดิเหมือนเหนื่อยอ่ะ <laughs> ลองเสร็จปุ๊บหยุดปั๊บเลย เป็น battle กันนะเป็น battle เอา เอาเฮ้ย โอ้โห สักที เอาเกิดอะไรขึ้นหน่อย ตามไปแม่งงือเป็นไงหล่อเท่อุ้ย ไม่ชิงกันนะฮะโอ้โหโกรธมากเอานี่ฉันเอง <laughs> กวนไปโอ้โหโอ้ my god โกรธมากอ่ามีการเหยียบหัวอีก เออคิดแล้ว อ้าวสวยละเอ้ยกระสุนหมด โอ้โห เอ่อ วัดเหลือเราสองคนใช่ไหม คิดแล้ว แป๊ว โอ้ เอื้อ เอื้อ อังเคิลเฟน อย่ายิ้ม เอ้ย ไม่ เอะเดี๋ยว นึกว่าอยู่ในนรกแล้ว หรือยังไง เกิดอะไรขึ้น โอ้โห อย่าบอกน้อยใหญ่ขึ้นอีก ฟิว <laughs> ฟิว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ลาก่อย <laughs> เอ้า ใครอะ เฮ้ย ไม่นะ โอ้ my god อ่ะยังไม่จบเหรอ อ๋อ หลังจากจบสามเพลงนะครับ มันก็จะมีเพลงใหม่เข้ามา อ๋อ ขึ้นมาจากนรกว่างั้น โอ้โห โอ้โห มีซ้ำด้วย มีสองตัวด้วย สามตัวเลย อ๋อ เหมือนเป็นอวตารนะครับ เป็นผี ผี Tricky อ๋อ โอ้โห ไม่เอาแบบโหดเมื่อกี้นะ เบาๆก็ได้นะ โอ้โห ไอ้สีดำเข้ามา ทุกคนห้ามกดนะ เฮ้ย เกิดเพลงเกิดอะไรขึ้น ทำไมโดนมัดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโกงนี่ว่าทุกคน มันดึงเรากลับอ่ะ เอ้ย ไอ้ Tricky โอ้โห ดูดู มีมีป้ายมาบังด้วย แหม มีแบบ มีเหลาแทงขึ้นมา หรือเป็นดาบ เออ อารมณ์แบบว่าจับ Girlfriend เป็นตัวประกันนะฮะ โอ้โห บังขนาดนี้ เออ ดึงอีก ทุกคนเห็นไหม อือหือ โอ้โห เออ แต่ว่าเพลงนี้ได้อยู่นะทุกคน เออ เออ เพลงนี้เหมาะกับ Tricky อ่ะ เออ บอกเลย คิดว่าน่าจะเป็นผี Tricky ผีของ Tricky อือหือ โอ้โห ยากพอกับเมื่อกี้เลยนะ เฮ้ย เราเพิ่งสังเกตนะครับ เปลี่ยนที่ไปแล้วอ่ะ เออ นี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่า เออ เอาป้ายมาบังก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <laughs> เออ อีกแล้ว อีกแล้ว ชี้หน้าด่าแล้ว <laughs> เอ้า สะดุดเหรอ เออ ป้ายมา ป้ายมา มีการดึงด้วย ดึงกลับมาด้วยนะ สังเกตดูข้างล่างนะครับผม <laughs> เต็มที่อ่ะ ฟังเต็มที่เลย กะว่าจะไม่ให้ผ่านอ่ะ เออ โอ้โห โอ้โห หลุดเยอะ ไม่จบครับ ไม่จบ ดึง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 ข้างล่างทุกคน <laughs> ตลกอ่ะ เออหลุดเยอะหลุดเยอะ ขอให้ผ่านก็พอจังหวะนี้ โอ้โหขยันบางจังเว้ย ไม่รู้โดนบ้างหรือเปล่านะฮะไอ้ปุ่มดำเนี่ย ดูไม่ทัน เออแบ่งกันร้อง โอ้โหข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ดึงเข้าไปดึงเข้าไปเออ โอ้โห โอ้ย